โอ้โห แบบนี้ก็มีนะครับท่านผู้ชมเมืองไทยนะครับ คลิปนี้ก็จะยาวๆเลยครับผม สวัสดีครับสบายดีสวัสดีทุกท่านครับตอนนี้หมอมเซโนกะมายืนบน สะพานตากสินนะครับท่านผู้ชมครับมาดูภาพมุมสูงของแม่น้ำเจ้าพระยานะท่านผู้ชมครับตอนนี้มองขึ้นมาแล้วเด้อครับป๊าดเบิ่งครับ รถวิ่งทั้งสองเลนเด้อท่านผู้ชมครับเบิ่งนะครับ เงินหลายครับพี่น้องผู้ ตรงกลางนี่ก็จะเป็นรถไฟฟ้าเด้อครับผมมาแล้วครับผม โอ้โหครับเมืองไทยนี่แบบ สร้างได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะท่านผู้ชมครับเบิ่ง อันนี้น่าจะตึกอย่างน้อครับทุกคนถ้าไปผูกอะสามารถคอมเมนต์ได้เด้อตึกล่างเลยเนาะเพราะว่าพ่อกะลืมสื่อนะครับผมนะ นี่บรรยากาศช่วงเย็นๆเนาะมองมาเบิ่งก็นี่คือวิวแบบ กรุงเทพมหานครจริงๆนะท่านผู้ชมนะ คือแบบรถวิ่งนะครับผมดู ก็จะมีรถไฟฟ้านำเลยครับเด้อ มาเบิ่งมุมนี้ครับ มุมนี้ก็จะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยาท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็จะเป็น เรือนักท่องเที่ยวนะครับผม โอ้โหท่านผู้ชมครับ บอกเลยว่า มานี่ บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมนะ ดูสวยงามมากๆครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็น ไอคอนสยามนะท่านผู้ชมนะ แม่น้ำแห่ง เศรษฐกิจนะท่านผู้ชมนะเพราะว่านักท่องเที่ยวเพิ่นมาล่องเรือนำเที่ยว ของแม่น้ำเจ้าพระยานี่ถือว่า สุดยอดมากๆครับผมนะ เดี๋ยวมองพวกกะเป็นไอคอนสยามเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าท่านผู้ชม โอ้โห แบบนี้ก็มีนะครับท่านผู้ชมเมืองไทยนะครับ ดูครับ รถไฟฟ้าแบบวิ่งแบบ ต้นทางมาทั้ง นั่นเลยนะครับผมนะ ดูครับ ความสวยของตึกกรุงเทพมหานครติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม คือแบบ360 องศาจริงๆนะครับผมนะ มองไปด้านล่าง สูง สูงอะไรครับพี่น้องครับ เบิ่งเด้อ นั่นก็จะเป็นเรือผู้โดยสารครับที่พานักท่องเที่ยวเพิ่นไปส่งตามสถานที่ต่างๆนะครับ อ้อมน่าจะขึ้นมา คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกนะครับท่านผู้ชมครับนะ ก็จะให้เห็นวิว ของกรุงเทพนี่แบบ อีหลี ขึ้นมานี่ก็โอ้ยบอกเลยว่า ลมพัดนี่เย็นมากๆครับผมนะนู่น บ่ได้มีแต่ฝั่งนี้เด้อครับฝั่งนี้ก็มีครับผมนะ ถนนวิ่ง สองฝั่งนะผมนะฝั่งโน้นกับฝั่งนี้นะวิ่งสวนกันไปมาแต่สำหรับตรงกลางก็คือจะเป็นรถไฟฟ้านะท่านผู้ชมเนาะรถไฟฟ้าวิ่งผ่ากลางถนนเลยครับเพิ่นเฮ็ดได้จังไดเด้ครับ เห็นบ่ครับบน ไปเดี๋ยวผมจะพาขับมาฝั่งนี้แล้วเนาะ เบิ่งครับช่วงแรงๆรถก็สิติดเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งภาพมุมนั้นนำนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า มุมนั้นก็มี อีกนะสองฝั่งเนาะเดี๋ยวผมจะเดินอ้อมทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมนะ มันจะยอดแสงเนาะ ตอนนี้ ก็เป็นช่วงเวลา บ่าย 4 โมงแก่ๆครับช่วงแลงๆนี่นักท่องเที่ยวก็กำลัง เริ่มหลั่งไหลมาแล้วนะครับผมนะ มองนู่นก็จะเป็นเรือนะครับท่านผู้ชมเรือเนาะ มีแต่ผู้โดยสารนะครับเนาะ ท่านผู้ชมครับอ้อมก็ได้ลงมาด้านล่างแล้วเนาะ เป็นด้านบนให้เบิ่งแล้วก็ลบภาพลงมาเบิ่งด้านล่างจะขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะครับ โอ้โหดูครับผมนี่ การก่อสร้างของเมืองไทยนะท่านผู้ชมนะ สุดยอดมากครับอันนี้จะเป็นรางรถไฟฟ้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอันนี้จะเป็นทาง ข้ามเหมือนกันสะพานเนาะ โอ้สุดยอดครับนี่จะเป็นบริเวณด้านล่างนะครับผมนะตัดภาพลงมาด้านล่างเลยเนาะ รถก็จะมีรถวิ่งนะครับผมนะ คนไทยนี่ถือว่า เก่งมากๆครับผมนะไปเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเบิ่งด้านบนเด้อครับ โอเคท่านผู้ชมครับตัดภาพขึ้นมาด้านบนเลยเนาะ โอ้ยาวมากๆครับไม่ใช่ใกล้ๆนะ น่าจะเป็นเกือบกิโลนะ <laughs> เนี่ยเอากระยางเข้ามาด้านบนแล้วนะครับผมนะ อย่างอ้อมขึ้นมาฝั่งนี้เนาะ ไม่รู้ว่ามันได้ในกี่ชั้นนะท่านผู้ชมนะ มาดูสองฝั่งของวิว เมืองไทยนะทุกคนนะ ครับ นั่นก็จะเป็นท่าเรือ สาทรนะคน อันนี้ไปนู่นครับผม วิวนี่แบบสุดยอดมากครับ แนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะครับจะวิวจะสวยงามกว่านี้นะ ไปขึ้นไปด้านบนดีกว่า นี่มอมกะมาถ่ายคลิปแรกกันเลย ถ่ายให้ FC ได้เบิ่งเลยครับนะ เนาะ ว่า สวยงามสำหรับครับผม ป๊าดครับ เงืดเด้เมืองไทยนะครับเนาะ โห ประเทศที่ เขาพัฒนาแล้วแบบนี้จริงๆนะครับผมนะ แบบเจริญมากๆครับดู ตรงนี้ก็มีรถนะตรงกลางก็มีรถสามารถวิ่งได้นะท่านผู้ชมนะ นี่ก็จะเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ครับผม อ้อมยางมาแต่ฝั่งนู้น แล้วข้ามมาฝั่งนี้ครับผม คือแบบสุดมากๆครับผม มองไปไกลๆนู่นกันอาจจะเป็น เอเชียทีฟนะท่านผู้ชมครับ ครับ โอ้ขึ้นมาบริเวณในอากาศเย็นเย็นมากๆครับ พร้อมผ้ามาเบิ่งแล้วเด้อครับมาวันนี้ก็จะย้อนแสงเนาะ พา FC มาเบิ่งแล้วครับผมเนาะ วิวแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม เพราะช่วงปีใหม่ที่มอมายืนก็จะยืนฝั่งโน้นนะท่านผู้ชมนะ เต็มเลยครับ คลิปนี้ก็จะยาวๆเลยครับผม นี่ก็อาจจะเป็นวัด อีหยังเนาะมอมก็ลืมสื่อนะท่านผู้ชมนะถ้าไปฮู้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมอมได้เด้อครับ นักท่องเที่ยวตรงท่าเรือนะครับท่านผู้ชมนะ เยอะมากๆครับ ที่เพิ่นลงเรือนำเที่ยวนะครับท่านผู้ชมนะ ครับ ฝั่งนี้มองไปกัน ครับ บอกได้เลยว่าบ่อมนี่บรรยายบ่ถืกครับผม เป็นจั่งใดครับทุกคนครับเนาะ ก็บอกเลยว่า วิวนี่สวยงามมากๆนะท่านผู้ชมครับ ที่ม่อมพามาเบิ่งเนาะ นี่ครับ วิวนี่อลังการงานสร้างมากๆครับ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นคือจั่งม่อมเด้ครับผมนะ โอ้ สุดยอดครับ อ้อมบ่มีบรรยายเนาะ มีแต่มาถ่าย FC ได้เบิ่งว่าเป็นแบบซี้ครับ ตรงสะพานตากสินเนาะ สามารถขึ้นได้เด้อท่านผู้ชมนะ กะเพิ่นบ่ได้ห้ามเนาะ ข้ามฟากข้ามไปฝั่งโน้นตรงนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นรถไฟฟ้าท่านผู้ชม รถไฟฟ้าวิ่งกับรถยนต์ได้เลยครับผม ป๊าด นี่แหละครับ เมืองที่เจริญแล้วก็เป็นแบบนี้จริงๆนะครับผม ประเทศชาติบ้านเมืองเนาะ คนไทยเนี่ยฉลาดมากๆครับผม ตรงนั้นจะเป็น BTS นะครับผมนะ สะพานตากสินนะท่านผู้ชมนะครับ สวยงามมากๆ อันนี้จะเป็นท่าเรือสาทรนะครับผมนะ นี่เลย หมู่น้องก็ไปเอเชียทิก โอเคครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยูทูบหม่อมซิโนครับ สิ่งสำคัญก็คือบ่กดข้ามโฆษณาเด้อ ก็เนื้อกล่าวว่าสำบายดี สวัสดีครับ